กลับก่อนพี <c suppression> ่น้องตอนน okay? ี้เขากำลังหยางเมื่อเนาะทวิตว่าสิปิดคลิปเลยก็เลยถ่ายบรรยากาศตอนลงเมื่อนะมาเบิ่งบรรยากาศตอนเพ่นขึ้นกับเพื่อนลงเพื่อนสูบซึกได้เลยพี่น้องเลยตอนลงบนหยางพาตอนขึ้นเนาะตอนลงจะสบายมันจะสั้นอากาศเลื่อนๆล่องเล่กับวัเมื่อยแงตอนนักขึ้นเข้าดิ้ดึดดบืนเนี่ยขึ้นมาตะลึงเนาะตอนลงแล้วก็อยากสไลด์ลงเลยได้แบบนี้ มาว่าเด็มันแห้งนะพี่น้องมันก็แบบว่าแบบว่าสิวนจอไหนว่าไวเหนนะฝ่าเห็นนะเอบฝ่าเอานี่นเลนะนข้ามาลินพูหลดเลอยู่บ้านอยู่ยังนะอยู่ใกลอยู่ใกล้น่ะแวาไพ่ยากมาลินพูหลดเนาะสามาได้้างกับบริแหะพอีเที่ยวยูบยาบไง สัมผ mm. okay. ัสอากาศวิวงามบริส huh. well, well, ุทธิ์วิวงามเนาะอากาศดีมาเด้อผู้ใดอยู่ใกล้อยู่ใกล้กันเลยใครอยากมาก็มาโหลดบริยักการได้อยู่เนื้อบริยักเนาะมาสุกี้พาขึ้นบมาวิวงามผู้ใด้จะขึ้นแบบสูงก็ได้บริยักขึ้นสูงก็ได้เนาะแต่มันก็มีหลายจุดให้วข้ยอยลายจุดแต่มันก็มีหลายจุดให้เาเลือก้วยกันเมื่งที่อยู่บน ยังเกาะจุดต่ำค่ะมันก็นเห็นวิวงามกันก็พูดแล้วอ่าจะขึ้นสู้งนะพูด,ด้ขึ้นสูงๆกะเอาหมอกเอาอันนี้นี่แหละนี่แล้วนี่ขึ้นจะสีนังเห็นหมอกเนะขึ้นจะจุดลุ่มนี่จะสีนีก่กะเอาบอ่าจะขึ้นสูงเรากะเอาวิวลุ่มก็ได้กันก็งามทุกันนี่ทางลุ่มพี่น้องเลยทางลุ่มก็สิบกิโลหู้ดมหมอกลงไ <Yeah. S 1> ป

ลึกอีหลีมามาอันนั้นหมดเนาะนี่ไปย่างลงเฮาจังว่าแนะนําผู้ใดสิมาอั่นใส่เกิบผ้าบั่นมาอันนี้เฮาหมากแบบซิ้วๆเนาะเฮาก็เลยไปใส่เกิบซิ้ว ชคากนะบอสเดีเขาใส่เกือน่นะคุณได้มากใส่เกือันนั้นก็นใสมาเล,ลดดยเด้่คุณดบ่นะนย,นงยงังเกืบาเกือบอันนั้นบังตุบมา้งตุบเกือบสบายยังกใสมาน้อคุณไดมาขาดกรขาดตะายางลงนี่งามเลยอืมะลอหัวเปียวกน่ะ <c oughs> จะลกาีไม่เอาอยู่บนนเอไปท่ถ่ายอดอกตะเวดอกบัวตองรอยรส้างสางมาซีนสามสิบ่มอ วิวภายในกลางางพี่กันต้องมาไปเมื่อนว่าอตอนแรกนั่นจะเป็นจุดไฮไลท์เลยเดี๋ยวมาแรกเ่าจะไปถ่ายอีกเนาะเกาจะใส่สุดนี่นี่แหละไปถ่ายถูกปะยังวน้ำใจยังไรโหเว่อเ,เต็มทีไม่แต่ว่าเขาเกิดเอาหมอเสือมาสังเดี๋ยวมาแรกเ่าจะเอาวิวให้กลางห้างพีกัน có ừ. chú pha nhà luôn bọn cầu chỉ pha nhà mấy thằng này xử lên Tôi nhạc luôn cả ngày nó Cả bộ nhạc bên này Mình sẽ quay qua toàn khuyển bị lẹo được phút Nhưng cái gần này Toàn lụng này Quay Xí vịt khuôn hậu gần này Khuyển bị nhạc Nhưng cái này khuyển là mưa ấy, Mình tổng sợi hành đần này ดันเนี่ยดึงจากสิ่งหลบคางหลบแอลมันคือโลกนี้ห่วยแบบเดียวเลยย้ำขึ้นอย่าลงย้ำลงอย่าถ่อเขาว่าสิ่งทุกอย่างเวลาขึ้นนั่นต้องเสีแหงดันต้นโลกหมื่อยปนใดเด้อแปลว่าหายใจท่านอยู่ตอนขืนนั้น อันนี้มันต้องค่อยๆคั่นวินหัวคั่นผู้ใด๋แปลว่าเฮาบ่ลึกเอาย่างใกล้อีหยังหาอู้น้ําหมอกแฮงไหลเลยเนาะโอ้ยิ้มกางงานใกล้ๆเห็นบ่วิวทั้งลมกางงานเห็นคือกันเห็นวิวเห็นหมอกคือกันเดี๋ยวเฮาสิถ่ายรูปให้เจ้าก่อนอือบ้าคืออยู่นี่ๆโอ้น้ําหมอกคือได้บนนี่ โม่เฮงเลยเาอยู่ลุมดียดเดี๋ยวถ่ายห่นก่อนบอสรพาเอกสอนของเรา หลังจากหลังจากลงมาจะพูดว่าหลนมาลากตีนไปไงไปไงยางเปืือนไปนี่มาดีค่าว่าหอดไส้สมบูรณ์แล้วนะ ตอนนี้พาสเกะมาฟูขุนลุนพี่น้องเลยเนี่เป็นครั้งแรกเลยในชีวิตเพันที่ว่ามาฟูขุนลุ่นกับบรรยากาศยามเสาร์อากาศดีขนาดเนาะอากาศดีดีพี่น้องเนะฟูหลุ่นไปฝนต่นหนาวไปย่างย่างเดี๋ยวสเกะสิพาไปเที่ยวมาหนีิสเกตโอ้ยตายแหละ เซ็กซี่ยังน้ำหนักหาซิพวกววตอนนี้หขาไอเฟียนะจะเลี้ยวเบิ่งนี่เห็นบ่ตอนนี้ตอนนี้เขาอยู่ปารีสวิวบรรยากาศตอนนี้บอกได้เลยว่างามแห่งไปเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นผ้าสัเกียไปถ่ายหูก่อนเหมึงสักเกียก็มาแต่สารวันพี่น้องเลยมาแต่ฝักไต่ไปไหน สังอุ้ยนี <laughs> น่นจะเกยเขาขึ้นอยู่ตายแล้วไปสิว่าจะปีนหัวได้ป่ะดนี่ยหรือว่าจะว่อยากปีนเดี๋ยวมาทางนี้ก็ได้หรอลอดเอาก็ได้เด้นลอดตรงนี้ว้าวเหมือนี้ที่ว่าเป็นตะกองไงเออตะกองไงสกีเนาะ <laughs> ไป <laughs> ิดลดเดี๋ยวขอสิพาขอสิเขาไปก่อนวิธีเขาถองเลยนั่นนี่จับกล้องเรล่องอยุ่มากเลยไอเราจะขามานเนาะปกติเลยอ,อ้ยพาวจับ <laughs> <laughs> าาเลยอะอไปแล้วนะวูวิวงามเลย้านกชางไงไปหมดตรงถ่ายตรงตอนนี่กลมดีกลมดี

เพิ sea, ่นเพิ่นผลมะลินใส่สมบูรณ์เนาะเพ่นมายามเาก็เลยพาเพ่นมาเที่ยวมาชมนิวซีแลนด์ประเทศลาวพี่เนาะเจ่งมากฝนรดน่ะเนาะแต่ว่าเ้ายั่ยงมีโอกาสมากแต่เชิญนี้เขาจ้ะโอ้ยสวยมากเนาะฮะนี่นะรรมาสตว์เออเขาเห็ดยังในบนนะเขาเจาะเห็ดยังบนนะเขาคือดูดเนี่ยนะเมาจะสิบปูก มีเนี่ปยปวดอ่ะเป็นคู่เป็นคููเนี่ยนะมดเลยมาตัวื่นนี่โดนเดินาอด้วยดดวย,ววย,ยันปวดกระปวดซาลีออ่บบล <c oughs> ไปไปไปเร,เริ่มแดดเริ่มแหงเลย เอาว่าหมวกค่อยว่าสกันไหมนเอ๋มันจะกระจังมึงอีกตอนแรกตอนะ่ะผู้โดนีนเขาชีไทยตอนเสาตอนแรกตอนเสากระหังตอนแรกก็จะงามอีกแบบหนึ่งผู้แันผู้ชมเป็นบุพนาคนขจามาลินะ นี่สุดชีขาวๆนี่บอชื่อเถิงจอมหนอนหรือกระจอมไงไปไปครับตุ๊ไม้ครับตุ๊กสุดเลยโอ้โม่วนบออากาศจะได้สดชื่นบ่พีพีขึ้นเถิงพี่อากาศแบบไม่สุดขนาดนะแบบว่าบ่มีมลพิษอยังเลยอากาศดีแห้งหมดเลยบอขึ้ดเลยเสร็จสมบูรณ์นี่เบิ้งจจหนึ่งกับ มันมันมีแบบะลายมีตีนะคือทำบาง,ยงอย่างหนึ่งคือแบบน,น,นี่คือแบบอะไรนิวซีแลนด์มาเรียกจะสิมันไป็คล้ายคคือเวียดนามนะคล้ายคือแบบเวียดนามครับนิวซีลแลนด์เออทางข้าเนี่ยจะคือคือเวียดคืออยู่เวียดมั่งทำนี่ก็โอเคทุกคน Mùi <laughs> sao đi anh thêm vào mỏ <laughs> à, nó là Nó lên đỏ nhà này. ở nhà đỏ nhà lên Đỏ nhà, hả nè bơ Đẹp bơ Ui đẹp bơ chèng làm trẻ chèng có chàng, à? chàng, đi đẹp Đẹp em Nè Con nhạt nha Thăm mà sát à, Đẹp sẽ nếp xì hù Đẹp À đẹp sẽ lòng đẹp เดียวเซลเยห์เลดอน้อแล้วนี่อันนี้กร้อมที่นึ่งเจ้าทักอีกนาะ ตองทำอีทหนิวิวงามคือกานเกตเ็งจะเห็นมุมเหมือนจะเห็นเป็นหมอกทางเนียเหี้ยเห็นเป็นตึกเป็นอันโอยเพื่อนเนี่ยเพ่เคยงามปะเหมืนเป็นฟ้าเหมืนจะเป็นผู้

ตอนนี้เขาอยู่นิวซีแลนด์อันนั้นเนาะทุ่งดอกตะเวนกนเนา้นวันนี้เนาะทุ่งดอกบัวตองเหลืองสวยงามจับใจเออนี่ละนี่นี่ยื่นเดี๋ยวนี้กันเลยเออเออ แล้วเนะาะทานผู้ส้มฮอดวักงน้ำเคี้ยวแล้วเดีด๋ยวค่อยสีอันนั้นลงไปทายหุบยีลุมให้เบิ่งเนาะไปยังพีพีพีไป่ต้องพี่โคตรเลยโคตรโดดจ้าเลยโอ้ยระวัเาางเดี๋ยวมันหลกเหล็กแน่นอน

cho anh em nhiều lắm thế bỏ bán đi lẽ có những gì mà à dùng kèn nhá đéo thay bộ sô không thả kia với thay hụi được gì đẹp Này bố ơi Nè Mới dưới vào đi Nè bố Thế này nịu hả? Bác gì? Đã có gì? Mà sạt ngam thế anh rồi Yeah. nè, trước Năng năng nhu yến làm cả đại à Một bộ năng cả là... Chứ không gì. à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  Đặng dùng rôm, đấy nàng diễn diễn đỏ nàng diễn đẹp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  nàng diễn tầm bà đi vào nó nó lên nó tầm hả anh tao gặp bụi tao gặp chút mình tôi này là xong vào. Đó, đi. rồi này nếu mà để lại sẽ gần đây đó ai đang như thế đó đang thằng này ซื้อขนมไปกินวับมันนี่สเกลมันมาแต่สารวัตรเองเลยมันมาดิน้ำเนาะมายาอํา เพ e so so, uh, so, ื่นมาใส่สมบูรณ์กับซองเถื่อนี่แหละเถื่อมาตุ้งตาด้นแหละมาสุดนี้ก็ถือว่าแตกต่างลายเพื่อนมาพัฒนาลายแต่ก่อนบอลยังมันยังบอลเป็นลายถุงเที่ยวยังนะแต่ว่าเดือนนี้เขาเป็นนางามงามแห้งนางงามแห้งคนน่ะฮะเดี๋ยวเอานางกินตำสมก็เพื่อนก่อนก็จะได้ ข,กขักบ่เอาต็มีเตมโอ้่น้องเอรน่งกินแบบธรรมาสตร์เนาะเป็นเจ็นขักสุดเนีเพียงด้ไปหน่อยฝุ่นเข้าใจก็ังหัวมาขึ้นเขาก็ใหอยาเขาไี่ไป

bọn mình ăn cho các thăm tâm thăm, cho know. That's perfect. One, two, three. Mmm, mmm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 . Mmm, bay dậy giờ đi bóp hà hà đang nhẹ đằng này nhẹ

ดังกันต้งตั้งตั้งเอาพอละเดี๋ยวรตอันบงกันเนาะินเขาปนรมาสรเดี๋ยวย็นๆเนาะยูป่ายูอะบ้านเขียวเนาะสิวสวสองคนมอนีมีตัมกระปุ่นยิงไก่มะเกียง បាយឡាយសិទ្ធមេសាទីແຮງນໍ້າໃດเย็นສະບາຍ